สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะทบทวนหน่วยการเรียนรู้ที่ 8 นะคะแล้วเรื่องที่เราจะทบทวนวันนี้ก็คือเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและก็โจทย์ปัญหาการลบนะคะ ตัวชี้วัดสำหรับเรื่องนี้นะคะก็คือเมื่อนักเรียนเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและการลบไปแล้วนะคะนักเรียนก็จะสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบของจำนวนนับไม่เกิน100และ0ได้นะคะรหัสวิชาค 1.1 ป 1/5 นะคะ ในการเรียนเรื่องโจทย์ปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นโจทย์ปัญหาการบวกหรือโจทย์ปัญหาการลบสิ่งที่สำคัญนะคะเราจะต้องมีการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาทุกครั้งนะคะซึ่งการวิเคราะห์โจทย์ปัญหามีอยู่4ขั้นตอนนะคะขั้นตอนที่1ทำความเข้าใจในโจทย์ปัญหาที่เขาให้มานะคะว่าโจทย์ถามว่าอะไรโจทย์กำหนดอะไรให้มาบ้างนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าโจทย์ถามอะไรและโจทย์กำหนดอะไรให้เรามาบ้างแล้วก็มาขั้นตอนที่2ก็คือวางแผนแก้ปัญหาโจทย์ นะคะนั่นก็คือการหาวิธีการนั่นเองอาจจะเป็นวิธีการบวกหรือวิธีการลบเพราะเหตุใดเราถึงใช้วิธีการนั้นๆนะคะ เมื่อเรารู้วิธีการแล้วเราก็มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้นะคะเมื่อเราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์เสร็จเราก็มาขั้นตอนที่3นั่นก็คือการดำเนินการตามแผนก็คือการหาคำตอบนั่นเองนะคะ เมื่อเรารู้คำตอบแล้วเราก็มาขั้นตอนที่4ก็คือมาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบที่ได้มานะคะว่าถูกต้องหรือเหมาะสมหรือไม่นะคะประโยคสัญลักษณ์การบวกผลบวกมันจะต้องมากกว่าตัวตั้งเสมอนะคะ แต่ถ้าเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบผลลบมันจะต้องน้อยกว่าตัวตั้งเสมอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ปัญหานี้ด้วยกันนะคะ แป้งคั้นน้ำส้มได้34ขวดคั้นเพิ่มอีก12ขวดแป้งมีน้ำส้มทั้งหมดกี่ขวดจากโจทย์ปัญหาที่เขาให้มานี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์ โจทย์ปัญหาด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์โจทย์ที่เขาให้มานะคะ ขั้นตอนที่1ในการวิเคราะห์โจทย์ก็คือทำความเข้าใจในโจทย์ปัญหาใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่าโจทย์ปัญหาที่เขาให้มาโจทย์ถามว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะแป้งมีน้ำส้มทั้งหมดกี่ขวดใช่ไหมคะ โจทย์กำหนดอะไรให้มาบ้างคะอันที่1ก็คือแป้งคั้นน้ำส้มได้34ขวดใช่ไหมคะโจทย์กำหนดอันที่2ก็คือคั้นเพิ่มอีก12ขวดใช่ไหมคะอันนี้คือขั้นตอนที่1นะคะก็คือทำความเข้าใจในโจทย์ปัญหาเมื่อเรารู้แล้วว่าโจทย์ถามอะไรแล้วก็โจทย์กำหนดอะไรบ้างนะคะเราก็ไปขั้นตอนที่2ค่ะ เมื่อเรารู้แล้วว่าโจทย์กำหนดอะไรโจทย์ถามอะไรในขั้นตอนที่1ใช่ไหมคะเราก็จะมาขั้นตอนที่2ก็คือเราจะมาวางแผนแก้ปัญหาโจทย์นะคะ ว่าเราจะใช้วิธีการอะไรหาคำตอบเพราะเหตุใดเราถึงใช้วิธีการนั้นนะคะจากโจทย์ที่เขาให้มานักเรียนคิดว่าเราจะใช้วิธีการใดคะ ถูกต้องค่ะวิธีการบวกเพราะว่าเราต้องการหาจำนวนน้ำส้มทั้งหมดของแป้งนะคะ เมื่อเรา ได้วิธีการแล้วเราก็ทำไมคะเราก็มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า34บวกด้วย12เท่ากับเท่าไหร่ หรือแทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ เมื่อเราเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้แล้วนะคะแล้วก็มาขั้นตอนที่3นั่นก็คือการดำเนินการตามแผนนะคะนั่นก็คือการหาคำตอบนั่นเองนะคะ จากประโยคสัญลักษณ์เท่าไหร่คะ34บวกด้วย12เราจะได้คำตอบเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะก็คือได้คำตอบ46ใช่ไหมคะนักเรียนก็เอาเลขหลักหน่วยบวกหลักหน่วยหลัก10บวกหลัก10นะคะก็จะได้คำตอบ46แล้วก็จะตอบว่าแป้งมีน้ำส้มทั้งหมด46ขวดนะคะ เมื่อเราได้คำตอบแล้วเรามาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบกันค่ะ เนื่องจาก46เป็นผลบวกใช่ไหมคะผลบวกมันจะต้องมากกว่าตัวตั้งแล้วก็มากกว่าตัวบวกเสมอนะคะ หรืออีกอย่างการหาผลบวกนะคะเราสามารถสลับที่การบวกได้34เป็นตัวตั้ง12เป็นตัวบวกแล้วก็สามารถสลับ12ไปเป็นตัวตั้งเอา34มาเป็นตัวบวกก็ได้นะคะมันก็จะได้คำตอบ46เหมือนกันนะคะ มาดูโจทย์ปัญหาข้อที่2กันนะคะ แม่ค้าขายไข่เป็ดได้65ฟอง ขายไข่ไก่ได้42ฟอง แม่ค้าขายไข่ไก่ได้น้อยกว่าไข่เป็ดกี่ฟองนะคะ จากโจทย์นี้เดี๋ยวเราจะไปวิเคราะห์กันนะคะ จากโจทย์ที่เขาให้มานะคะ เราจะมาวิเคราะห์กันอันที่1นะคะทำความเข้าใจในโจทย์ปัญหา จากโจทย์ที่เขาให้มานะคะ โจทย์ถามว่าอะไรคะ ถูกต้องค่ะ แม่ค้าขายไข่ไก่ได้น้อยกว่าไข่เป็ดกี่ฟองใช่ไหมคะ แล้วโจทย์กำหนดอะไรให้มาบ้างคะอันที่1ก็คือแม่ค้าขายไข่เป็ดได้65ฟอง โจทย์กำหนดอันที่2ก็คือขายไข่ไก่ได้42ฟองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะไปวิเคราะห์ขั้นตอนที่2กันค่ะ เมื่อเรารู้แล้วว่า โจทย์ถามอะไร โจทย์กำหนดอะไรให้มาบ้างจากขั้นตอนที่1แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มาขั้นตอนที่2ก็คือการวางแผนแก้ปัญหาโจทย์นะคะ ขั้นตอนที่2นี่ก็คือเราจะใช้วิธีการอะไรหาคำตอบ เพราะเหตุใดเราถึงจะใช้วิธีการนั้นนะคะ จากโจทย์ที่เขาให้มานักเรียนคิดว่าเราจะใช้วิธีการใดคะ ถูกต้องค่ะ วิธีลบก็เพราะว่าอะไรคะ ก็เพราะว่าเราต้องการหาจำนวนไข่ไก่ที่ขายได้น้อยกว่าไข่เป็ดใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเมื่อเราได้วิธีการแล้วเราก็จะทำเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ ก็จะได้ว่า 65 ลบด้วยอะไรคะ 42 เท่ากับเท่าไร หรือแทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้ประโยคสัญลักษณ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาขั้นตอนที่3ก็คือการดำเนินการตามแผนนะคะ ก็คือการหาคำตอบนั่นเอง เราจะได้คำตอบเท่าไหร่ครับ จากประโยคสัญลักษณ์ 65 ลบด้วย 42 เราจะได้คำตอบเท่าไหร่คะ นักเรียนก็เอาหลักหน่วยของตัวตั้งลบกับหลักหน่วยของตัวลบ 6 5 ลบด้วย 2 นับ 2 ให้ถึง 5 2 และ 3 4 5 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 3 ก็ใส่ 3 ตรงหลักหน่วยนะคะเสร็จแล้วเอาหลัก10ของตัวตั้งลบกับหลัก10ของตัวลบ หลัก10ตัวตั้งคือ 6 ลบด้วย 4 นับ 4 ให้ถึง 6 4 แล้ว 5 6 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 2 ก็ไปใส่ให้ตรงหลัก10นะคะ 65 ลบด้วย 42 เท่ากับ 23 คำตอบข้อนี้ก็จะได้เท่าไหร่คะ ได้ 23 นะคะ แล้วก็มาตอบว่าแม่ค้าขายไข่ไก่ได้น้อยกว่าไข่เป็ด 23 ฟอง ใช่ไหมคะ เมื่อเราได้คำตอบเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาขั้นตอนที่ 4 ก็คือการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบว่าถูกต้องหรือเหมาะสมหรือไม่นะคะ ประโยคสัญลักษณ์การลบ ผลลบมันจะต้องทำไมคะ น้อยกว่าตัวตั้งเสมอนะคะ ดังนั้น 65 ลบด้วย 42 ได้คำตอบเท่าไหร่ ได้ 23 ก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วก็สมเหตุสมผลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ จงเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ ตาปลูกกล้วยด่าง 25 ต้น ปลูกต้นบอนสี 20 ต้น ตาปลูกต้นไม้ทั้งหมดกี่ต้น จากโจทย์ปัญหาที่เขาให้มานี้นะคะ เราก็มาวิเคราะห์โจทย์กันก่อน ซึ่งการวิเคราะห์โจทย์มีอยู่ 4 ขั้นตอนใช่ไหมคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือทำความเข้าใจในโจทย์ปัญหาที่เขาให้มา ว่าโจทย์ถามว่าอะไรแล้วก็โจทย์กำหนดอะไรให้มาใช่ไหมคะ จากโจทย์ข้อนี้โจทย์กำหนดอะไรให้มาบ้างคะ ถูกต้องค่ะ ก็คือตาปลูกกล้วยด่าง 25 ต้น ปลูกต้นบอนสี 20 ต้น แล้วก็ตาปลูกต้นไม้ทั้งหมดกี่ต้นนี้เป็นโจทย์ที่เขา โจทย์ถามใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเมื่อเรารู้แล้วว่าโจทย์ถามอะไรแล้วก็โจทย์กำหนดอะไร แล้วก็จะมาขั้นตอนที่ 2 ก็คือการวางแผนแก้ปัญหาโจทย์ นั่นก็คือการหาวิธีการหาคำตอบนั่นเองนะคะ จากโจทย์นี้เราจะใช้วิธีการใดหาคำตอบคะ ถูกต้องค่ะ วิธีบวกนะคะ เพราะว่าอะไรลูกก็เพราะว่าเราต้องการหาจำนวนต้นไม้ทั้งหมดของตาที่ปลูกไว้นะคะ มันต้องมากขึ้นใช่ไหมคะ ถ้ามากขึ้นก็ใช้วิธีบวกนะคะ เมื่อเรารู้วิธีการแล้วเราก็มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่าอะไรคะ25 บวกด้วย 20 เท่ากับเท่าไหร่หรือแทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ เมื่อเราได้ประโยคสัญลักษณ์เสร็จแล้วเราก็ไปขั้นตอนที่ 3 ก็คือการดำเนินการตามแผนนะคะ การดำเนินการตามแผนก็คือการหาคำตอบนั่นเองนะคะ จากโจทย์นี้ 25 บวกด้วย 20 การหาคำตอบก็คือเอาหลักหน่วยบวกหลักหน่วยหลัก 10 บวกหลัก 10 นะคะ หลักหน่วยก็คือ 5 กับ 0 5 บวก 0 ก็ได้เท่าไหร่คะ ได้ 5 แล้วก็หลัก 10 บวกหลัก 10 ก็คือ 2 บวกด้วย 2 ได้เท่าไหร่ลูก ได้ 4 นะคะ 25 บวกด้วย 20 ก็ได้เท่าไหร่คะ ได้ 45 ใช่ไหมคะ เมื่อเราได้คำตอบนะคะ เราก็มาตอบว่าตาปลูกต้นไม้ทั้งหมด 45 ต้นเขียนเป็นเลขไทยนะคะ เสร็จแล้วเรามาวิเคราะห์ขั้นตอนที่ 4 ค่ะ แล้วก็มาตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบว่ามันถูกต้องหรือไม่ นั่นก็คือ วิธีการบวก ผลบวกมันจะต้องมากกว่าหรือน้อยกว่าตัวตั้งคะ ถูกต้องค่ะ ผลบวกมันจะต้องมากกว่าตัวตั้งเสมอนะคะ ดังนั้น 25 บวก 20 ก็ได้คำตอบเท่ากับ 45 จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องและก็สมเหตุสมผลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ จงเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบ พ่อปลูกกล้วยด่างไว้ 76 ต้น ขายไป 51 ต้น พ่อเหลือกล้วยด่างกี่ต้นนะคะ จากโจทย์นี้โจทย์กำหนดอะไรให้มาคะ ก็คือพ่อปลูกกล้วยด่างไว้ 76 ต้น ขายไป 51 ต้น แล้วสิ่งที่โจทย์ถามคือพ่อเหลือกล้วยด่างกี่ต้นใช่ไหมคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าโจทย์ถามอะไรแล้วก็โจทย์กำหนดอะไร เสร็จแล้วก็มาขั้นตอนที่ 2 ก็คือวางแผนแก้ปัญหาโจทย์ จากโจทย์ข้อนี้เราจะใช้วิธีการใดคะ ถูกต้องค่ะ ใช้วิธีการลบก็เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเรา ต้องการหาจำนวนกล้วยด่างของพ่อที่เหลือใช่ไหมคะ มันจะต้องเหลือมากขึ้นหรือน้อยลงลูก น้อยลงค่ะ เพราะถูกขายไปใช่ไหมคะ เมื่อเรารู้วิธีการแล้วเราก็มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า 76 ลบด้วย 51 การลบนะคะจะต้องเลขมากจะต้องเป็นตัวตั้งเสมอนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 76 ลบด้วย 51 เท่ากับเท่าไหร่แบบนี้นะคะ เมื่อเราได้ประโยคสัญลักษณ์เสร็จแล้วเราก็ไปขั้นตอนที่ 3 นั่นก็คืออะไรลูก วางแผนแก้ปัญหาโจทย์นั่นคือการหาวิธีหาคำตอบนั่นเองนะคะ การหาคำตอบก็เหมือนเดิมค่ะ อันนี้เป็นเลขแนวนอนใช่ไหมคะ 76 ลบด้วย 51 ก็เหมือนเดิมก็คือเอาหลักหน่วยลบหลักหน่วยหลักสิบลบหลักสิบนะคะ จากข้อนี้หลักหน่วยคือตัวตั้งก็คือ 6 หลักหน่วยตัวลบก็คือ 1 6 ลบ 1 ก็ได้เท่าไหร่ลูก ก็ได้เท่ากับ 5 ก็ใส่ตรงหลักหน่วยนะคะ เสร็จแล้วก็หลักสิบลบหลักสิบ 7 ลบด้วย 5 ก็ได้เท่าไหร่คะ ได้ 2 นะคะ 76 ลบด้วย 51 ก็เท่ากับ 25 นะคะ เมื่อเราได้คำตอบแล้วนะคะเราก็ตอบแบบนี้ พ่อเหลือกล้วยด่าง 25 ต้น เสร็จแล้วเราจะมาขั้นตอนที่ 4 นั่นก็คืออะไรลูกตรวจสอบคำตอบว่าถูกต้องหรือสมเหตุสมผลหรือเปล่านะคะ 76 ลบด้วย 51 เท่ากับ 25 ผลลบก็คือ 25 ผลลบมันจะต้องมากกว่าหรือน้อยกว่าตัวตั้งคะ ถูกต้องค่ะ น้อยกว่าตัวตั้งเสมอนะคะ ดังนั้นข้อนี้คำตอบ 25 จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วก็สมเหตุสมผลนะคะ วันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในสมุดแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ นักเรียนเปิดสมุดขึ้นมาลูก เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วสิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องทำก็คือการเขียนวันที่ทุกครั้งนะคะ เขียนวันที่ที่นักเรียนเรียนนะคะ ถ้าการเรียนเลขก็เขียนเลข 0 ถึงเลข 9 ไทยด้วย แล้วก็ 0 ถึงเลข 9 อาราบิกนะคะ ขีดเส้นให้เรียบร้อย แล้วก็เขียนคำสั่ง จงเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบ เสร็จแล้วนักเรียนลอกโจทย์ตามของครูนี้นะคะ แล้วก็สีเหลืองที่กากบาทนั้นนักเรียนไม่ต้องกาตามนะลูก หมายถึงว่าให้นักเรียนเขียนเว้นบรรทัดนะคะ นักเรียนก็ลอกโจทย์แล้วก็ประโยคสัญลักษณ์แล้วก็ตอบนะคะอันนี้ข้อที่ 1 นะคะ นักเรียนลอกโจทย์ลงไปเลยค่ะ เมื่อนักเรียนลอกโจทย์เสร็จแล้ววันนี้ครูจะให้นักเรียนลองทำเองนะคะ เพราะว่านักเรียนดูตัวอย่างมาแล้ว คิดว่านักเรียนคงจะทำได้นะคะ โจทย์ข้อที่2ก็เหมือนกันค่ะนักเรียนลอกโจทย์ตามครูนะคะแล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็ตอบแบบนี้ไว้นะคะนักเรียนลอกโจทย์เสร็จนักเรียนก็ลงมือทำได้เลยนะคะเหมือนข้อที่1เลยนะคะลงมือทำได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนทำได้ไหมลูก ได้ไหมคะเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบถ้านักเรียนไม่มั่นใจนักเรียนก็ลองมาเช็คกับเฉลยลองดูนะคะว่านักเรียนทำถูกต้องหรือเปล่าถ้าใครทำถูกต้องเก่งมากเลยนะคะนักเรียนก็สามารถเข้าใจและการวิเคราะห์โจทย์นะคะเก่งมากเลยค่ะอันนี้เป็นเฉลยข้อที่1นะคะ มาดูเฉลยข้อที่2กันนะคะทำถูกไหมลูก ถ้าใครทำถูกก็แสดงว่านักเรียนเข้าใจนะคะโจทย์ปัญหาและการวิเคราะห์โจทย์ได้ดีนะคะเก่งมากแต่ถ้าใครยังไม่ถูกต้องนักเรียนก็ ไปเรียนคลิปย้อนใหม่นะคะแล้วก็ทำบ่อยๆนักเรียนก็จะเก่งขึ้นเองและจะเข้าใจ ได้นะคะสำหรับวันนี้เราพบกันแค่นี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้หมดเวลา bye bye นะเธอ คิดถึงเธอเสมอโบกมืออำลา พบเธอด้วยรอยยิ้มผมกันวันหน้า ยิ้มกันหน่อยสิจ้าโบกมือ bye bye